บ่อยากไกลจากหน้า เวลาหากมาไล่ บ่อยากไกลจากเจ้า เวลานั้นผันด่วนมาเนาะพี่น้องเอ้ย เบิดเวลาแล้ว สิได้กลับประเทศเช็ก ทำงานหาเงินสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดก็อดเอาเนาะพี่น้องเด้อ คิดฮอดก็อดเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวลาแห่งความสุขกับครอบครัวก็สิเบิดลงมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเดินทางกลับประเทศเช็กแล้ว สะออนหลายกลับไปหาเงินต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นู่นฟังฟังลุงแววสิ เก็บอันนี้ด้วยนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาพามาเบิ่งอั่นร้าน ธุรกิจครอบครัวร้านอีเหวินเนินมะปรางเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ไกลจากบ้านแม่ไอดาปานใดดอกค่ะ ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฮอดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ใกล้สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นเช้าก็สิเดินทางกลับบ้านแล้ว ก็เลยมาเบิ่ง มาร้านไอดาก็มาซอยจัดของพี่น้อง ร้านร้านขายพวกกาแฟพวกนั่นพี่น้องนม กาแฟนมเย็นอีหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ถ้วยแก้ว มีเบิดทุกอย่างพี่น้อง ธุรกิจน้อยๆของครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะ
นี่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 
นี่นี่นี่ ไม่ใส่ที่นี่ ใช่ไหม
ครับ ใส่ดูเบาๆสิเบาๆมันจะแตก ไอ้ด้าไม่รู้จักเบาเบาเหรอลูกมันแตกนะ เออช่วยกันช่วยกัน โน่นใส่โน่นตับ <laughs> เออ <laughs> เอา
อยากเอาชา
ชาอะไรคะ
ไม่ ใช่ไหม เขียว
ไปไปไปเลี้ยงแขกไปเลี้ยงของช่วยลุงแววจะได้กะฮะ
เขียว
ชาเขียวของไอ้ด้าอยู่บ้านนู้นไม่ใช่เหรอคะ มีไหม
ไม่เห็นอะไร
ชาเขียว
นี่ไงได้
นี่ไง
นี่ <laughs> บ่เห็นอีหยังจักอย่าง เป็นพ่อค้าตาถั่วปะนี่บ่เห็นลูกค้ามาดิเนี่ย จะขายของมาขายของลูกค้ามาไม่เจอไม่ไม่เห็นลูกค้ามาเขาลักเอาของหมดเลยรู้เปล่า เข้าใจไหมคะ
เห็นแล้วอ่ะ แล้วมันเห็นอ่ะ มีสอง
เนี่ยเอาไหม
เอาไอ้ด้ามันไม่รู้
ฮะ
ด้ามันเห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไม่ไปไหมจะพาไป แล้วจะขี่ไหม โอเค
เพราะว่า
อร่อยมากใช่ไหมร้านเนี้ย
แต่ว่ากินหมดแล้วก็ไปที่ไหน
โอ้ เก่ง เก็บไว้อย่างนั้นเดี๋ยวไว้กินบนรถเวลาเราหิวน้ำเย็นก็กินได้โอเคไหม จัดของช่วย
ไม่ต้องทิ้ง
จัดของช่วยเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ชุดเออ ของไอ้นั่นของตับ